สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะวันนี้อาจารย์ yasothara พานมัสการพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองนะคะ ที่นี่คือวิหารพระพุทธสุรินทรภักดี เป็น วิหารอยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์อยู่ถนนเทศบาลชั้นในนะคะ อยู่ข้างๆเทศบาลหรืออยู่ด้านหน้าเทศบาลนะคะ เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองอีกองค์หนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่สักการะบูชาของชาวจังหวัดสุรินทร์อย่างมากทีเดียว บริบทโดยรอบนะคะด้านหน้านี้ของวิหารนะคะจะมีการประดับประดานะคะจะมีตึกตรามบ้านช่องนะคะ ของอาผู้ประกอบพาณิชย์มากมาย นะคะอันนี้จะเป็นตลาดไนท์นะคะถนนเส้นตลาดไนท์ถนนตลาดไนท์นี้จะเปิดทุกวันทำการบริการทำการค้าทุกวันไม่มีวันหยุดราชการนะคะ นี่คือบริบทของวิหารนะคะพระพุทธสุรินทร์ นะคะ สุรินทภักดีนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราจะก้าวเข้ามานะคะท่านผู้ชม นะคะด้านหน้านะคะจะมีการสลักเป็นบานประตูนะคะจะมีทวารบาลนะคะแล้วก็จะมีนางเทพอัปสรนะคะ แล้วก็ หน้าประตูนี้ก็จะเป็นการเลื่อนออกเลื่อนเข้านะคะ จะมี ยามในการดูแลด้วยนะคะความปลอดภัยดังนั้นอยู่ถนนเทศบาลนี้สามารถที่จะเข้ามากราบ ไหว้ได้อยู่ตลอดเวลานะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้ามาดูตัววิหารนะคะของพระสุรินทรภักดีนี้นะคะจะเป็นวิหารศิลปะสถาปัตยกรรมแบบขอมประยุกต์นะคะจะมี บันศิวนาฏราชนะคะก็จะมีบันของพระอินทร์นะคะแล้วก็หน้าการนะคะท่านผู้ชมโดยรอบนะคะขององค์วิหารนี้จะมีการตกแต่งสวยงามนะคะเหมือนลักษณะเป็นบ้านนะคะเป็นบ้านของเทพเจ้านะคะ แล้วก็จะมีประตูหลอกเห็นไหมคะ แต่ใช้งานได้จริงนะท่านใดสามารถที่จะไปสร้างบ้านแบบนี้อยู่ก็ดีเหมือนกันนะคะสวยงามนะคะไม่ร้อนด้วยนะคะแล้วก็ใส่เป็นกระจกไปนะคะโดยรอบข้างนี้นะคะจะมีทั้งทวารบาลนะคะ ผู้ดูแลนะคะแล้วก็ ด้านหลังนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะอาจารย์จะพาทุกคนชมก่อนเนาะ ด้านนี้จะเป็นประตู ปิดทึบด้านหลังนะคะที่จะ ประดิษฐานพระสุรินทรภักดีนะคะ อันนี้คือโดยรอบหนึ่ง เป็นวิหารนะคะที่มีความสวยสดงดงามมากเลยท่านผู้ชม ส่วนด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปชื่นชมด้านใน นี่ก็คือ ด้านในนะคะ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่านสามารถอธิษฐานได้นะคะ พระพุทธรูปนี้นะคะ เป็นรูปของพระพุทธเจ้า นะคะ ทรงพุทธศิลป์ลักษณะแบบขอม นะคะ ฝ่าพระหัตถ์หงายเป็นปางมารวิชัยถือหม้อน้ำมนต์นะคะ ซึ่งอาจจะเรียกว่าพระไภสัชคุรุไวฑูรยประภา เป็นพระพุทธเจ้าผู้บำบัดโรคภัยไข้เจ็บ และผู้รักษาโรคทุกชนิดนะคะ